บ้านเฮาให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เจ๊หน่อยของหาด วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด มาเบิ่งงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาพี่น้อง <coughs> บนนั้นเพิ่นให้สามกับสี่เพิ่นเน้นสี่ก็เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอก จับคู่ก็เข้าตรงๆพร้อม ก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม เพิ่นเน้นให้สี่หกสี่เก้าสี่เจ็ดเข้าสี่หกตรงๆพี่น้อง ส่วนล่างนี่บ่เข้าดอกล่างเลขออกเก้าหนึ่งก็มีแต่เจ็ดหนึ่งของเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องล่าง แต่ว่าบนนี่เข้าสี่หกตรงๆอ่ะพี่น้องเฮาก็มาตามกันต่องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่เจ๊หน่อยของหาด อ่ะพี่น้องมาเบิ่งเจ๊หน่อยของหาดอยู่ทางไหนล่ะงวดวันที่สิบหกเจ๊หน่อยของหาดเด้อพี่น้องเอ้ยวิ่งบน เลขวิ่งคือบนเน้นให้เนาะเลขวิ่งเนาะหกกับเจ็ดเนี่ยเนาะ วิ่งบนหกกับเจ็ดนี่ บนเน้น เลขวิ่งว่ามีตัวเน้นได้อพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องมักหกคือมักเจ็ดเพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ เลขวิ่ง งวดที่แล้วยังว่าเน้นให้อยู่ จับคู่ แสดงว่าเพิ่นเน้นเจ็ดตัวนี้ จับแต่เจ็ดอย่างเดียว อืม เพิ่นเน้นเจ็ดละพี่น้อง อันนี้คือบนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบนเพิ่นเน้น จับคู่เจ็ด เด่นที่เจ็ด เจ็ดยัง เจ็ดสามเจ็ดสี่ แม่นบ่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดห้าเจ็ดสอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่คู่พี่น้อง สี่คู่สี่หาง บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ให้ว่าผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ละไป ส่วนบนนี่ งวดบนนึงเงินเข้าตรงๆแต่ว่างวดนี้เฮาก็กลับตัวบังไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่เลขเพิ่นเพิ่นนี่คันเข้าก็คือเข้าตรงๆโลด เลขของเจ๊หน่อยคันเข้าก็คือเข้าตรงๆ เฮากลับตัวไว้นำแน่ล่ะ เพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดสามเจ็ดสี่ พี่น้องอย่าลืมเด้อ เข้าตัวเน้นพร้อมนี้งวดมาในงาน นี่เพิ่นเน้นให้สองคู่นี่ผู้ทุนหน่อยก็ ก็สิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ ลอตเตอรี่ผู้ละใบก็ได้ เน้นสองคู่สองหางหนึ่ง ขั้นเข่าคือเข่าตรงๆได้เลยเพิ่น เมืองล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างนี่สี่กับห้า วิ่งล่างสี่กับห้า สี่กับห้านี่ เน้นหา ห้าสองห้าสาม ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด เน้นล่างเม็ดเดียวเลยพี่น้อง เน้นล่างเม็ดเดียวเลยแขนโจโก้ แขนก็มกห่วงไปอีกห้าสามเม็ดเดียว เม็ดเดียวโคโล เอาตามนี้แหละพี่น้องบ่ต้องเขียนน้ำเพิ่นเพิ่นว่ามั่นใจ มั่นใจ มั่นใจเกินร้อยบ่ต้องเขียน เอาตามนี้แหละพี่น้อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อสิบหกกรกฎาคมนี่ เจ๊หน่อยคลองหาดบนวิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ดล่องหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดสองเพิ่นเน้นที่เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ ถ้าพี่น้องมักลักหกก็หามาใส่หกเพิ่นใดเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนี่ต้องมีมาให้เห็นแท้ๆนี่ เลขเพิ่นนี่บ่เคยหลุดเด้อนี่ เลขวิ่งนี่ สองตัวนี่หกกับเจ็ดนี่ต้องมีมาให้เห็น ล่างนี่วิ่งสี่กับห้าเพิ่นเน้นห้า ห้าสอง ห้าสามห้าหกห้าเจ็ดเพิ่นเน้นห้าสามเม็ดเดียว ห้ามพลาดเด็ดขาดได้อพี่น้องขั้นเข่าก็คือเข่าตรงๆเลยของเจ๊หน่อย เพิ่นว่ามั่นใจ มันมั่นใจเกินร้อย นี่ลายมือของเพิ่นเบิ่งเอา ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่หามาได้ใส่ได้เลย บนหกกับเจ็ดล่างสี่กับห้านี่ เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดต้องมีมาให้เห็น เอาตามนั้นครับผม เอาขอบคุณเจ๊หน่อยหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม